สถานการณ์
เขาเรียกขนมอะไรครับ
ขนมเค้กแครอทค่ะ
แครอท
อันนี้กำลังจะทำอะไรครับ
แครอทเค้ก
กำลังจะเข้าเตาอบค่ะ
แครอทเค้กอันนี้กำลังจะ
เตรียมเข้า
ใส่
ใส่อบเชย
เตาอบ
ใส่
ใช่ไหม
ใส่ลูกใส่ไอ้
อบเชย
แล้วก็ใส่ลูกอะไร
เนี่ย ลูกเกด
ลูกเกด
อ่ะสิ
ทำให้รสชาติดีขึ้น
ทำให้สวยงาม
อันนี้เอามาผสมใหม่
ไม้พายอยู่ไหนล่ะไม้พายมาคนนะ
อร่อยมากเลย อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ใส่อบเชยแต่อร่อยนะเนี่ย
บอกโอ้ยแต่ก่อน
เราก็ว่าอร่อยนะลำไส้ไม่ใส่
เหรอคะ
แต่รสรสชาติมันเปลี่ยนไปแค่นั้นเอง
มันมันแปลกๆหนูก็นั่นแหละวันนั้นหนูทำโอ้ไม่ค่ะ
คือรสรสชาติมันก็ใส่อบเชยก็รสแปลกๆไปนิดนึง
ไม่ต้องกวาดขนาดนั้นก็ได้มั้งพี่ว่าเนาะ
แต่นั้นก็ อร่อย
คิดว่าถ้าไม่ใส่อบเชยกินแล้วมันจะเลี่ยนๆนิดนึงคือกินมากๆแล้วมันเลี่ยน
มันก็จะหมดแล้ว ใช่
ถ้าพูดถึงเราเบาไข่ลงน่าจะอร่อยนะ
ฮะ
เบาไข่ลง
ไม่มันจะมันมันจะส่วนส่วนส่วนประกอบพวกนี้มันจะทำให้เค้กมันฟูไม่ฟูอะ
ใช่ค่ะ